อื้อหือ โอเคนะตอนนี้เรากะสีมาพาไปกินส้มหมักไม้ อ่ะพี่
เพชรมองท่านใด
หมักไม้ป่าซึ่งแบบหมักไม้มัน อื้อหือ แบบต้นมันไหลมาตามป่าตาม หิมห้วยเต็มเลย นำมา บันทึกแล้วแล้วก็มาถ่าย นี่เราก็มาหอดกกกระทันแล้วตอนนี้ ตากล้องเรา
อืม ว่าอะไร
กำลังไปเอา
เกี่ยวบ่อยากจัง
น้องน้องต้นน้ำ นี่ฮะทุกคน ลายดีเลยนี่ก็หนึ่งต้น
อันนี้ต้นไม้ใหญ่
นี่ก็หนึ่งต้นแล้วก็ อยู่ฝุ่นอีก อยู่นั่นอีกนั่นอีกหลายเลย
แบบนี้
นี่ฮะ ไอ้เนาะตอนนี้ฮะกะอือหือ มาฮอดแล้ว อือหือ เข้าในไป เออทุกคน แบบ
เอาต้นบ้านสิ
หมดมันหลาย
ต้นบ้านต้นน้อยๆฮะ
มันเป็นที่ล่ะ
ฮะ
เนี่ยทุกคน เต็มเลยกระทัน นี่
เออ เยอะ
อือหือ อ่ะจำนึกแจ๋ว สินายมันตามผล อืมแมง
แมงว่าต้นตอน นั่งเลื่อน
เอาพี่พี่ตึ้ง นะฮะทุกคน มาบีบให้ดู
ฮะ
บีบบีบสีขาวเดินนี่
ใช่ใช่
นี่บีบจิตสองหวาน จะพาหนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยโอเคนะ อ่ะถือ ตอนนี้ครับผมมีมือถือ เพราะว่าตากล้องเฮา นี่ อือหือ
อืม
หลายทุกคน แต่ก็ทันป่า เนี่ยทุกคน หลาย แต่มันอยากเป็นแมงนะ ใช้ได้ถั่วแจ่วฮะ โอ้แมงไงวะ เข้ามาเอิดแต่วันนี้ กองเข้ามาเหมือแต่วัน เน่า เสียดายอุดรไป แม่ต่อ โอ้โหเสียงย้ำ ไปกองนั่นวะ
อืมว่าไง
โอ้แถวพี่ก็ยังอยู่นะ มันบ่ทันใหญ่เนาะ
แล้ว
เฮ้ยใหญ่อ่ะ
รูปทำไม นี่นี่มาก มันบาน
ทุกคน หวานหวาน
อืม หอม
เดี๋ยวเราจะมาต่อกกอันนี้ หลายนะ อือหือ โคตรหก นะทุกคน หลายต้น นำเปรี้ยวมาเนาะ นะทุกคน เอ้าไฟมาบัก
เราเด็กหนึ่งหัวยังไงเพื่อน
ไฟมาบักฮะ
เพื่อ ก็เดี๋ยว
เออเออเออ นี่นะ พูดอยู่ห่วยคุณนาย
โอ้ยหนักหัว
อืออืออือ เขาจะวักนะ อือหือ นี่คือแม่น้ำนะ เพื่อนแม่น้ำบางแคนตอนนี้ เลิกดมอนนะ นะทุกคน ไป โอ้นก นี่ นี่ ไม่สิกล่องให้นะ นี่ เออหมดครบ โอ้ นี่นะฮะ อือหือ บ้ามีแต่หมด ไปปะ หามไปกินกองไม้มัน ได้นะทุกคน นี่ตัวเขาบักลงในเชียงรายนี่ เออเออเออ นี่ฮะ จะปักให้งัววะ นี่ฮะตะกินบริหกปันนี้ หาปีดังหกนะ ตะกี้บริหกพอดี นี่มีหลายต้น มันเป็นแบบ ธรรมชาติ นี่นะ โอ้เกือบห้างบนแดง นี่ฮะทุกคน ไป เสียงตีเพนแล้วมัน ฟังบาสิบสนก่อนนะต้นนี้ โคตรได้เลย จะกล้องบ่อยากแจกนะ อืม เออเออเออหมด ยามน้ำน้ำท่วมเบิดนะแทน เต็มเลย เออเออคันวะ เขาเจะจะใส่มองอะ อันนั้นคือวัดป่า บ้านคนทางนั้น นะทุกคน คลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในคลิปคลิปหน้าสิเฮ็ด คลิปแนวใดต่อ